Elastic Shop เพจเติมเกมคุณภาพปลอดภัย เติมเร็ว เติมไว ประหยัดกว่าเติมเองสูงสุดถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ มีหลากหลายเกมให้เลือกทั้ง League of Legends พี ซี League of Legends Wild Rift ที เอฟ ที Mobile และอีกมากมาย Elastic Shop เพจที่อุ้มแกระมั่นใจไปเติมกันเลย
ฉันไปซับคนชื่ออะไรแล้วเพราะว่านางแบบ
ก็กิน
friendly น่ารักดี
ใช่ น่ารักนะ เขาแบบ
ใช่คือแต่คือเป็นคนคนเดียวคือชอบความแบบที่นางเข้าห้องเราเดิมๆแล้วสร้างห้องเดิมนางก็เข้าห้องเดิมอ่ะ
แต่ก็น่ารักทั้งคู่
เออเหมือนมันคลิกกันไง แล้วเขาเหมือนจะชอบพี่ด้วย
เขาคลิกตั้งแต่เขาเหยียบเสียงตด
เอา
<laughs>
คือแรงขำแรงมากไปเลยอ่ะ
ไม่มีอะไร
เขาน่าจะคลิก
คือ
คลิกกับพวกพี่ตั้งแต่เหยีย เหยียบเขาเล่นตดแล้วพวกพี่ขำ
<laughs>
<chuckles>
นี่
Only you only
นี่ท่านี้ นี่ นี่ นี่
จริง ๆ พี่ผู้หญิงก็น่ารัก แต่ว่าด้วยมันแบบต้องกระซิบอะ เสียงเขาเลย เลยดูแปลก ๆ หน่อย
นี่ดูท่า นี้ชุบป๊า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 
มันไม่เว้นนะเพราะว่า
ฉีดท้องฉีด
เจอจี
ขีดเดียวค่ะไม่ท้อง
โอ้ยไม่มีใครเย็ด
อือ
ไม่สกิบิดับบิดับเท่านั้นที่จะ yes yes
เขาเรียกว่ารักนวลสงวนรักนวลสงวนตัวค่ะเขาไม่ได้ปล่อยเนื้อปล่อยตัว
โจ๊ก หรือหรือไม่มี
นี่
ใครมา
ใครเอา
นี่นี่นี่
โผล่ในท้องนะคะ
<chuckles> อย่างน้อยดิฉันก็มีคนเอา
จริงๆก็ไม่มีใครเอาแล้วแหละ เออแล้วแต่
บูลลี่ทำไมคือเดือนแห่งเดือนแห่ง
โดนนะคะ
แอล จี บีที
บูลลี่ไม่ได้หรอ
นะคะ
เดือนแห่ง แอลจี
ดู
ที วี คิว นะคะ
อืม
เนื่อง
จะโดนไหมเนี่ย
เนื่องในโอกาสที่เป็นกระเทยฉันขออมควยพี่ฉี่ได้ไหมคือพี่ฉี่ไม่ตอบคือหยิ่งมาก
แล้วพี่ฉี่ก็เป็นกะเทยเหมือนกัน ก็คือเขาจะมาขอดูควยเรา
โดนตอดเจ็บมาก
นี่คือคำตอบที่
ข้างบนจะตายแล้ว
ได้เลยจ้าเดเบฟเตงครับ
มันจะอะไรกับกูกันนักกันหนาเนี่ย
ที่รักดาริงดาลิงดาลิงดาลุยคาบอยซังโคยตะลังดังเดยกันเลยแต่เว้ยกันละเอ้ย
ทำไมไดอาน่าถึกจังวะทำถึงธรรมชาติ
เฮ้ย
รุนลองปะอ๋อไม่
เวอร์
อีกนิดเดียวไม่ตายเสียดายมาก
เอา
จากแก๊งกลางอ่ะ
ต้นเกมไม่มี skill หาเหวอะไร
มีวอร์ดเหรอ
ยังไม่แน่ใจอะแต่ว่าน่าจะมีแหละดูทรงละมันยืนอย่างนั้นอะ
เห็น
คืออีเหี้ยแฟดแล้วก็คือวิ่งเร็วจังอะน่าหีมะบนแฟดแล้วนะ
โอเค
อุ๊ยนี่
เวโก้อยู่ข้างบนเวโก้อยู่ข้างบน
กำลังไป
อีเหี้ย
เข้าได้นะ
มาเลยมาเลยมาเลยแฟดแล้วแฟดแล้วแฟดแล้ว
คือเมื่อกี้ฉันคามิบเลย
ถ้ามีเป็นไร
เจ๊ก็แฟดแล้วกำลังไป
ขยิบขา
อืม
ไม่มีแฟดไม่มีแฟดใช้ไปแล้วไม่ได้ไม่เป็นไรนะ
เจอไทม์แลปแน่ค่ะตด
เรนล่างหายนะจ๊ะ
เดี๋ยวโอ้กดฟิกโอ้กดนิกอะโอ้กดวาร์ปไปนะฟิก
ฟิก อ่ะ flicker เหรอ
เข้าเลย
คุณยายเล่นเลยหนูยังไม่เล่น
เฮ้ยทำไมมันปาคีบไม่ได้เลยวะ
สวยมาก flicker ได้สวยมาก
เฮกแฟลตเฮกแฟลต
มาแล้วครับผมผมจะตายแล้ว
เข้าเลย มันมีมันมีมานาแค่กดกดคิวรอบหนึ่ง
เจสหาย
เอาเวก็เลย
เบียโก้ไม่มีแฟนนะใช้ไปแล้ว
โอ้คีบตีคีบตีคีบตี
แกฟีดเลนก็ได้อย่าตีคลิป ให้เพราะเวมันดันเราได้ฟาร์มฟรี แต่แกต้องฟีดเลนไว้นะ
เอ่อซาน่าข้างบนจะตายแล้ว
อ๋อเจ็บ
กำลังมากำลังมา
ได้แค่นี้ไม่งั้นตาย
ยี่สิบ
เรา
มาเลยจ้ะ เพื่อนมึงตาย
ตกใจ
แล้วจ้ะ
เวโก้อยู่แถวกลาง เจสอยู่ข้างบน
ไพ่อยู่กลาง
เอาไว้นะ
อือฮึระวังตัวด้วยพี่กดเลนเจสได้อยู่
จ้า
อืม
อาเบโก้อ่าเอามังกรอยู่
อยู่ล่าง เอาไงดีมีอันตีอะอันตีใส่
เจสไม่ได้เซียนมากอะ
เอาไง
แมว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 
ข้างบนเลือดไม่เยอะเห็นใช่ไหม
อ่ะฮะ
ถ้าพร้อมก็มา ถ้าไม่พร้อมไม่ต้องมา is okay
นี่บอย
thank you มาก
มันอยู่ล่างไม่เอาเลย
แกฝากเช็คป่าบูหน่อย เฮ้ยยังอยู่เลนยังเลยเดี๋ยวโอเข้าไป
พี่ไม่มี ulti นะแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งพี่ยังไม่มี
เข้านะ
ulti เลย
ยังอยู่
ได้คลิปเข้ามาละ สวยมาก
สัตว์
กำลังไป
เพก้อนเตี่ย
โอ้
ข้างหลังมีเบียร์ก็ตรงนี้
สองคนอะแต่ว่าแก้ตายแล้วทั้งคู่เลย
สู้ไม่ไหวอะ
เจ๊หายไปกลางระวัง เจ๊อยู่ข้างบนเจ๊อยู่ข้างบนเจ๊อยู่ข้างบนไม่หายไปละ
ไปโก้ไม่บอกเลย ไม่บอกไม่กล่าวอะไรเลย
คือมันจังหวะจังหวะที่จะต้องเข้าอะคือก็เลยบึกกับกรีไปเลยคาร์บอยไปเลยอะ สวยมาก
ไปไปอยู่กลาง
เจ๊แฟดนะ
โอเคโอเค ไม่มีที่ระบอกปะ
อ่ามีมีมีพี่ก็มีเหมือนกัน
รอไหม
จะรอเหรอ
บอกเพิ่งแตกด้วย
พี่มีอันติสิบวิ
รอวิ่งมาอย่างเงี้ย
ไดน่ายังไม่เข้าเลนนะคะ
ไพ่เหมือนกัน
ไปไหนวะ
ยังอยู่เดี๋ยวก็มา ไม่รู้ว่ามีหวานหรือเปล่าลองสแกนเดินก่อน
ไม่ ไม่มีวอร์ดมันก็เพิ่งแตกเมื่อกี้นะโอเห็น
พี่มี teleport อยู่มันไม่มาก็ปล่อยไป
ปักวัน
ไพ่มาแล้ว
ก่อนนะ
เอาละ
มันเอานี่อยู่
เนี่ยขอความซ่อมแป๊บหนึ่งโอ้โหเสียตามนำ ตามเยอะมาก
สวยมาก
เจ๊ตอนนี้หดหัวอยู่ในบ้านอย่างเดียว เพราะว่าดันออกมาไม่ได้ เหมือนฝึกเจ๊สอะไม่ได้เก่งแบบจนน่ากลัว ลองตัวด้วยพี่ดันคลิปก่อน ปล่อยมันกลับนะอย่าอย่าเนี่ยมา
หาเรื่องนี้
ระวังนะ
เวียโก้กำลังขึ้นมาแดน่าด้วยโอ้
โอเค
ล่างระวังนะล่างอย่าเพิ่งตายเยอะถ้าเวนตายเยอะฉันล้วงเวนไม่ตายแล้วเนี่ย
เจ็ดหนึ่ง <laughs> น่ารัก
เดี๋ยวพี่ดันบนให้แตกก่อนดีกว่าเดี๋ยวพี่ลงไปเติมละ
ได้
เจ๊หายอะไรอื่นระวัง เรียบร้อยป้อมบนแตก <laughs> คือป้อมบน
เสียงป้อมทลายนะ
มันระยะไกลขนาดนั้นเลยเหรอวะ
ไม่อะไรกลับไปก็ได้นะ
คือตายอีกแล้วเหรอคือใจเย็นนะ
ไดอาน่าเกิดอ่ะเอ้ยไดอาน่าไปหา
เลยอ่ะ
มาอยู่มาอยู่มาอยู่
เออ หาอุ้ยแหละ วิโดนไป
ไม่ได้เลย
คือเล่นไม่ได้อะข้างล่างเกิดมากอะแบบไพ่เพยอะไรก็เกิด นี่โดนชัตดาวน์ ป้องกันที วาด
เกินไปนะ
ว่าเจ๊อาจจะมา
มาจริงหรือเปล่ายังไม่รู้เลย
ไอ้เหี้ยไปมา
เอาไหมตรงกลาง
มีวอร์ดนะเตียง
ทีเดียวทีเดียว
สวย กลับบ้านก่อนนะ ล่างระวังโดนเวนกลางก็เหมือนกันเวนกำลังมา เวนข้างหลัง
ไปโอ ต้องใช่ค่ะว่าช่วยโอก่อนแล้วกัน
อ่ะฮะฉันจะไล่เวนไปเลยไปเลยฉันไล่เวนออกไปแล้ว เวนอยู่แถวนี้เวนอยู่แถวนี้
ถอยก่อนนะถอยก่อนนะถอยก่อนนะถอยก่อนถอยก่อนไม่อยากโดนเวนฆ่า
กูถอยแล้วนะ
อ่ะฮะฉันหนีได้ไปเลย
ถอยเลย โดนเวนฆ่าเดี๋ยวซีเบ้งกันหมดของนำโด่งเอาแค่นี้ก่อนอย่าให้เว้นมากกว่านี้
ไปดักล่างน่าจะได้อยู่นะ
เราแล้วก็เราโถมเวนคนเดียวจบจบ
ตอนนี้จะขึ้นอะไรต่อ ไอ อี หรอแป๊บนึงนะ Trinity Force หรอ Trinity น่าจะดี โอเค Trinity ดีกว่า ตอนนี้พี่ไม่รู้ว่าจะขึ้นอะไร เพราะว่าไม่ค่อยได้เล่น LeBlanc carry ไม่รู้ว่าออกอะไรกันเท่าไหร่ รู้แต่ว่ามี Statikk Shiv
ให้ฟอสให้ฟอสก็ได้ค่ะพี่ไม่แตก
กำลังหนีอยู่ครับ
ไม่รอดละ
หนียาก
อ่ารอดแล้ว
เป็น
เพราะว่าถ้าแหลมนิดนึงมันเอาตายได้เลย ออกมาเลยออกมาเลย ออกมาก่อนออกมาก่อน ออกมาก่อน
มันไล่มังกรแล้ว
เวโก้แฟด
ไปหน้ายังมี
ไดอาน่ายังมีไดอาน่ายังมีอันตินะคะ
เวโก้แฟดไม่มีไม่มีแฟด
ไม่เจ็บ
ไดอาน่าแฟด
อย่าเพิ่งเปิดมังกรเยอะๆก่อน
คืออย่าแหลมอ่ะพี่ฉี่แหลมไม่ได้เลยเห็นเห็นเวนหายคือแหลมไม่ได้ตายแน่
อืม
เวนของมันเยอะมากมันสามารถอันติแล้วก็ยิงพี่ได้ไม่เกินสี่ดอก
นี่เอาไง
มาแล้วมาแล้วมาแล้วตายหนึ่งสวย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 ตายยังสวยตามมังกรเลยมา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 
ไม่มีออกเลยนะอีดอกเมื่อกี้ดีนะดีนะที่หนู
ลากมาลากมา
มันตายอยู่
เบียโก้ไม่มีแฟดเบียโก้ไม่มีแฟดใช้ไปแล้ว
เฮ้ย
ไม่ตายหรอกออกมาออกมา
แต่มากบล็อกบล็อกไป มันไม่กล้าเข้าหรอกโซนไว้ให้ก่อน
โอ้เหี้ย
เรามันไฟสับมัน
ไพ่มาแล้ว
ทำแล้ว
สวยมาก
เอาไหม
อันตีอีกแปดวิ
ไม่ต้อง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 เลือดน้อยถอยก่อน
หนูหนูดันกลางนะ ดันกลาง
เล่นรัดกลุ่มที่สุดตอนนี้เราเกิดกันหลายตัวอยู่ กลางโดนระวัง
เดี๋ยวก่อนจะตามไปไม่ได้
เบเกอร์อยู่ในข้างล่างค่ะ
มันจะได้ดัน
กำลังไป
ไปน่าจะไปกับเบนน่าจะขึ้นไปอะค่ะ
ข้างล่างไม่มีคนเลยนะ
เอาพี่โดนยิงไหนเหรอ
อืม
หลากู
อีกในแล้ว อีกในแล้ว อันติแล้ว อันติแล้ว อีกในแล้ว
เจ๊อยู่ล่างเจ๊อยู่ล่างเจ๊อยู่ล่าง
คือกูอยากอีมากแต่กูเดี๋ยวโดนหาว่าอีอารมณ์อันตีไรแหลก
หนีเลยหนีเลยหนีเลย
ไอ้จิ้งจอกกูแหมแล้วแต่ละเขาเปียโก้เมียนตีด้วย
ไดอาน่าก็แรงอยู่นะ
แหละ
แค่ของชิ้นเดียวอ่ะมันจะเป็นดูแรงอ่ะ
พี่ พี่สีฟาร์มอย่างเดียวเลยดันออกไปเลยมันไม่มีใครอยู่แถวนั้นมันอยู่บาลอนกันหมดดันไปก็ไม่มีใครทำอะไรพี่สีหรอกเขาอยู่บาลอนกันหมด
ดีนะ ดีนะไปได้อีดอกไปได้ชัดดาว
แรงหน้าเฮ้ยระวัง
สวยได้หนึ่งต่อต่อไดอาน่าได้นะ
ก็แฟดพลับพลับไม่ได้ไม่ทัน
เอ้า
<laughs> ฟาฟาดันต่อดันต่อดันได้อยู่เดี๋ยวพี่ไป
คือจุบขู่วะ
เดี๋ยวเคลียร์หวาดข้างหลังให้เดี๋ยว teleport มาเดี๋ยวดันล่างแล้วกันนั้นอ่ะจะได้โซนมังกรให้ด้วย
คือเมื่อ คือเมื่อกี้อะเกาแต่เกาหูแล้วมือไปลั่นไปกดติ
เอ้ย เลือกกลับมาละเป็นมาละ
มังกรเดี๋ยวเกิด
เดี๋ยวฉันดันล่างไปตีผลไม้ให้หน่อยอยากเหยียบเพราะว่ามานาอีระบองมันใช้เยอะไม่ได้เล่นสายเวทมานาไม่มี
พี่เอามังกรไปก่อนไหม
ได้ไป
ไม่โดน
ออกไปวิ่ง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 ไปทางเดียวกันกำลังไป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 ไปเลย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 เพราะว่าเวมาดันกลางอยู่
ลากออกมา มาสวยมากขอโซนตรงนี้ขอคนโซนตรงนี้ไม่ทันละไม่ไม่การันตีว่าจะได้มังกรไหมนะได้
ระวังแดนนะ แป๊บตามเป็น
วิ่ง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 ชามติดมัน คิว เอส ออกมา
เวละ
เจสไม่มีแฟดมั้ง
ไม่มีหัวสักอัน
ไดน่าอยู่ล่าง
ฟิกโก้แถวนี้เบนมันไปอยู่นู่นใช่ไหมคะหรือเปล่าวะ
พี่หนีได้แกหนีไปเลย
เยอะ
เวียโก้แฟดเวียโก้แฟดไพ่แฟดเวียโก้แฟด
แต่ว่าต้องเกี่ยวก่อน
วิเดี๋ยววัด
เฮ้ย
ใช่สักตัวนึง
แรงไป
ใช่
เวนกดฮิวเวนกดฮิวแล้ว
ไม่ยิงสามทีหนูตายเลยอ่ะเมื่อกี้
คือ
ไปช่วยเออไม่ใช่ไปช่วยเขาไปไปช่วยเขาหน่อย
เวียโก้เวียโก้
ถอยมาก่อนไม่ได้ก็ไม่เป็นไรไม่ตายก็พอแล้วมังกรกำลังมาด้วยไปไปไป
คืออีดอกไม่ติดกำแพงเมื่อกี้อีนิดเดียวติดกำแพงอีดอกดีนะกูพุ่งไว้เช็คก่อน
เอาไง อุ้ย
ไม่โดนสัตว์
ร้านดวง พี่จากคนนั้นหรือเปล่าที่เราไปเล่นกัน
ถอยเลยถอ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 ยได้ถอยบล็อกบล็อกบล็อกสแกนพอสวยมากตัวหนึ่ง
ฉันจะตายแล้วฉันขอกลับก่อนฉันจะตายแล้ว
ลองไปพี่ซัน สวยมากโอ้ยพี่ซันสวยมากเยี่ยม
สวยมากซาน่าสวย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 
อ๋อ แรงไป ไอ้เหี้ย
สวยมากโอเคจบเลยมา
เย
เดี๋ยวตามไป่เดี๋ยวตามไปเดี๋ยวตามไปไปก่อนเลย
ลองโทรแล้วแก
ซาน่าสวยมากเมื่อกี้เดี๋ยวตามไป
บาลอนปะ
ยัด skill ได้ก็ยัดให้หมดเลยมี skill อะไร เพราะว่าเดี๋ยวมันนาน มันมี teleport กันด้วย
ไปมาแล้วนะ
นั่นแหละนั่นแหละถึงบอกให้รีบเตรียมตัวหนีด้วยเดี๋ยวตัวปลอมไปขัดให้ หนีอย่างเดียว
ท้ายอยู่นี่
กันกลางกันด้วย เวมี คิว เอส เอส นะ กูเล่นสายตีนะ
ล่างเยอะล่างเยอะ
หนีไปเลยโอ้มันได้ร่างพี่ไปแล้วอย่าซาน่าดันกลางอย่างเดียวไม่ต้องตาม อันตีเลยพี่ฉี
ไม่น่าแฟด
สวยล็อกก่อนไตสวยมากต่อเลยพี่ฉีซาน่าดันไปเลย
ไม่น่าแฟดละ
ไม่ใช่พี่ฉีเยเยเลยแหลกไม่ใช่พี่ฉีค่ะ สวยเหลือแค่เจสคนเดียว
เย่
เจสเอ่อแรงนะอย่าให้ถึงตัว
ด้านล่างต่อเลยพี่ เพจปากก่อน
เอาปากเมื่อกี้กูช้างไปสัตว์
ดันต่อดันต่อ
เป็นอาลิก็มีปัญหากับช้างตลอดอีดอกทองช้างเย็ด
อืมเต็มเลย
เพจปากมาก่อน
มาแล้วกำลังวิ่งมา ต่อไปสุดท้ายออกเอเซเลเวอร์แล้วกัน มานานไม่พอวะ ตรงนี้มีคนระวังซาน่าระวังตัวด้วยแถวนี้ยังไม่ได้เช็คเลย
โอ้เชี่ย
อุ้ยเต็มเลย ถอยได้ถอยได้
รอดไหม
รอดรอดรอด
วีโก้มันอะไรอ่ะ มันอะไรอ่ะ ตีหน่อยสวยได้หนึ่ง
มันตีแม่นเลย
อย่าเพิ่งเข้าซันหน้าข้างหลังเราอย่าเพิ่งเข้าอย่าเพิ่งเข้านะ
เต้น่าอยู่นี่
ไม่มีเวโก้ตีไหวไหม อย่าเพิ่งนะอย่าเพิ่งเข้านะอย่าเพิ่งโดนโดนแฟดร่วมนะอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งให้พี่ดันกลางก่อนอย่าเพิ่งตายโอเคตายแล้วพี่ดันกลางก่อนเดี๋ยวมา
ไป อีกตัวหนึ่ง คลิปขึ้นคลิปคลิป
กวนตีไปเลยกลางเนี่ย
ถอยถอยถอยอุ้ยพี่ซัน
เอามังกรเลยเอามังกรเลย
เอามังกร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 
ก่อน
แล้วโอ้เมื่อกี้คือเดินหลบไปเลยอ่ะคือไม่คิดจะกันให้พี่เลย
เวโก้มั่นอะไรอ่ะกูเล่นเวกูเล่นตีนะ กูเล่นคีกูมีไออีแล้วนะ เข้ากูทำไม
ลากออกมาลากออกมาลากออกมาได้ไหมลาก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 
น่าจะปล่อยเพราะว่ามันกลับมาแล้วล่ะ
เอ้ยกลับมาแล้วเว้ย
เจ๊อยู่ข้างบน ไผ่อยู่ข้างบน
ออกไออีแล้วก็หลอดโดมินิกนะ จบ ของการ์ดไม่ต้อง
เรียกอีกเท่าไหร่แล้ววะ
พี่ด้านล่างพี่มี teleport พอพี่ด้านล่างมันมาหาพี่ก็เอา Baron นะ
ได้
ได้
อย่าได้บูมากอีดอก mana มันใช้เยอะระวังพอเล่นสาย carry แล้วมันไม่มี mana ใช้เนี่ย
อุ้ยเหี้ย
เฮ้ยเฮ้ยเพื่อนโดน
มันมีบอร์ดตรงเนี้ยระวังไดนาระวังไดนาค่ะ
อย่าเพิ่งเข้าก็พออย่าเพิ่งเข้าก็พอมันเอา Baron ฉันดันล่างคือสมมติว่ามันมันกำลังเปิด Baron ป่วน ป่วนพอ พี่เสียนตีเอ่อเยเลแหลกอันเตียแล้วก็ป่วนแต่ฉันดันล่างไปเรื่อยๆพอฉันเอาบ้านอ่ะมันก็ให้มันให้มันแบบ
นี่แหละ ไม่บอร์ด
you know
บอร์ดอะไรคะ
ฮะ
ล่างล่างสองล่างสองเจ๊กับเวียโก้อยู่ล่าง
เฮ้ยเอาได้เอาได้เอาได้
ไดอาน่าไป
อ๋อ
เราอ้อมหลังเราอ้อมหลัง
ไดอาน่าไป
ไดน่าอยู่กลาง
เจ๊กำลังกลับเจ๊เจ๊กับเวียโก้กำลังกลับ
เดี๋ยวดันบนให้
สัตว์แล้วมันฝรั่งทักมา
เจ๊อยู่ข้างล่างเจ๊อยู่ข้างล่างเจ๊อยู่ข้างล่าง
มีแต่คนตั้งมันฝรั่งกูไม่รู้ว่าใครทักมาเนี่ย
เจ๊อยู่ข้างล่าง
ตรงนี้มีหวาน
ปักไว้ไว้
บอกไว้ thank you
ฉันมี teleport อยู่
กลางคีปดันอยู่อ่ะ
ในหน้ากลับไปดันบน
ตี
นี่ถอย
มาเปิดบาลอนเลยมา
ตรงนี้ปะ
ไผ่อยู่ข้างล่าง
นี่ไง
เอาเลย
เวนมาแล้วนะ
ถอยเลยเลยมา
เวนมาแล้ว
ฉันรอดแล้วฉันรอดแล้วไผ่อยู่ข้างล่างมีแค่เวนนี่
ถอย
มันหลายคนค่ะ
หลายคนครับ เวียโก้มาหมดเลย
โอเคฉันขอเปิดคนเดียวแอบแอบ
กำลังไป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 ช่วยกันตีช่วยกันตีอ๋อเจ๊อยู่ข้างล่างกำลังไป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 
ไม่วอร์ดมีวอร์ดตรงนี้
แดน่าอยู่นี่ ได้ยัง
ได้ครับ
ได้แล้วค่ะ
สมัยหน่อย
โอ้
สวยมาก
เวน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 ช่วยพ่นพ่นพ่นเดี๋ยวฉันช่วยตี
โดนแล้วโดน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 
โอ้ยจะตายแล้ว
ไปไม่อยู่ ไปเจนไม่อยู่
ไป ตกไปตกใจนึกว่าเมื่อกี้ ตกใจแท็ก
กูช่วยตีเป๊ะมาก
คือวิ่งมาเอากูอีกแหละ อีดอก คืออีเวนมันมันแบบมันเปิดอติมาหาหนูก่อนเลย
โอ้ย
เอ่อเดี๋ยวสัตว์อ่าเย่แหลกดันกลางหน่อยเดี๋ยวพี่ดันล่าง
ครับ
กูงงมาก เอาแต่กู
ฮะ
ตรงนั้นเหลือสองคนเราดันขึ้นได้ไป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 กูดันแล้ว
พี่ฉีระวังตายนะพี่ฉีระวังตายไปอยู่พี่ฉีระวังตายไปอยู่
ไปสับอันตีนะ ไปสับอันตีนะตายนะเลือดแค่นั้นอะ
ไปอยู่เหรอ เหรอ
ลา
ไงลาแล้ว ไม่
นึกว่า
คือ
ได้อติด้วยค่ะขับเลย
เตะอยู่
เลือดน้อยกลับก่อนก็ได้ไม่ต้องห่วง อีกหนึ่งนาทีสแตนบาย
แป๊บนึงดันล่างป้อมน่าจะได้อยู่มั้ง
แหลกมาโซนไว้ก่อนแล้ว
โอเคของหนูครบละ ได้ขายเกือบน่ะ
ตีป้อมแรงมาก
เป็นเรือบองแคดี้นะคะ มาแล้วมาแล้วมาแล้วมาต้องโซนต้องโซนต้องโซนไว้เดี๋ยวช่วยดัก
ตอนนี้หนูกลับ
ระวังตัว
ได้
เวนผลักแล้วเวน condemn แล้วกูว่าแล้วมันจะต้อง condemn กู ฉันหนีได้ไปกันก่อนเลย เดี๋ยวฉันกลับมา
เชียท่า ตรงอันตรายเวอร์
มาแล้วมาแล้ว เวโก้มีต้านเวทนะ
ให้โดนหรือเปล่า
โดน
เล่าไปก็ได้เล่าไปทางนู้นน่ะเราโซนฝั่งนู้นได้แล้วก็เล่าไป สวยสวยยัดเลย ไตหนึ่ง เอาไปเยโอโดน
ตรงนี้ตรงนี้ กำลังไป
สวย
สวยมาก
ตายสอง
สวยจบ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 เดี๋ยวกูไล่ตีเวียน
สวย
ไล่ไล่ไล่หน่อย
ไล่อยู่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 
ลากลากทางนี้ลากฝั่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 งนี้ลากมาฝั่งนี้ไล่ไม่ไม่ต้องละ
ไปดูไปด้านกลางรอ
เฮ้ย
เฮ้ยเดน่ามันอะไรอะ
เฮ้ยเฮ้ย มันอยู่เนี่ยเอาไงอ่ะ มันเดินเข้ามาติ
สวยดันเข้ามาติ
สวย
ยอมแพ้ละ
ไม่ยอมละ
มาแล้ว เย้
yes เลอบองแครี่ที่จริงใจมาก
อืม
สวย
โอ้ ตอนเกมนี้ยับยิ่งกว่า
แจ็คเพื่อนคนนั้นอะ
ยิ่งกว่าเสื้อผ้าอีก
เพื่อนยูทูบ